สบายดีบรรยากาศตอนเศร้าทุกคนเศร้าทีเช้าเจ็ดประจิก2 0สองพน15าคืน 15, คิาำเดือนสิองพิธีตักบาตรถวายสังฆทานในงานบุญมรการพระธาตุหลวงวิจันร์ประจำปีสองพแบบนี้นอนในเวลานี้หกโมงป่ายมีมวสชนนอนทีเพลินเดินทางเข้ามาเพื่อจาะมาใส่บาตรในงานครั้งนี้ถือได้ว่าหลากหลายแล้วก็ เลี่ยมรน่นเนาะทุกคนตอนนี้เนาะบริเวณทางเดินนี่ก็แม่นติมไปด้วยมวลชนแล้วเนาะทุกคน,นกตั้งแต่ในช่วงตอนเช้ามาบางอ่านนี่คนก็มาจับไมาจออพื้นทีตั้งแต่4โมงเช้า8โมงเช้าแล้วก็เนาะอันนี้ทุกคนจะสังเกตเห็นเนาะภาพบรรยากาศในตอนนี้ทั้งผู้ที่เพิ่งเดินทางมาแล้วกับผู้ที่เพิ่งใสไปแล้วอันนั้นก็คือว่าหากว่าเราต้องการที่จะสะดวกจะใส่ตรงไหนเราใสได้เนาะ ลห,ลาาหลังจากส่แล้เพ่นเฮดพีธีแลวจึงหยาดน้ำตามหลังหรือว่าจะหยาดน้ำเลยก็ได้อน,นี่ก็คือสีสันบรรยากาศในมื้อนี้เนาะในมื้อสุดท้ายเนาะของบุญมาสการมทะหลวง่องพันสอ3บรรยากาศในตอนเช้าขการไซบาดหลังจากไซบาดแล้วในตอนสวยเนาะก็คือจะมีกีฬา,าพื้นบ้านเนาะตีทีนั่นเองกีฬาตีคีนี่ก็จะให้เฮาได้เห็น ในเฉพาะปีหนึ่งปีเดียวเนาะปีหนึ่งนี้เท่อเดียวนั่นเองเี่ยก็คือจะเป็นในมือสาคัญเนาะก็คือในบุญพระหลวงวินจาน์แบบนี้เนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะทุกคนเ,เนันเนาะมวลชนหน่อยหลายวันหน่เราถี่เข้ามาถึงคันวันมื้อนี่เนี่ยเป็นมื้อวันจันทร์เลยนี่ทุกคนเป็นเศร้าวันจันทร์เศร้าที่หลายๆคนต้อง หร่อยากไปงานเนาะบางคนก็นมาแว่สบาบาทก่อนอจุดบริเวณนี้ก็คือในส่วนของทางด้านหน้าเดือทุก่านเดี๋ยวขับพระเจ้าจะพาทุกคนไปบึงบรรยากาศโดยรวมนะนนเน,น,นเาะ,านานะะาาาใน,น,นนะอีพีนี้ก็คือจะเป็นในช่วงตอนสวยเพราะว่าตอนเศร้านาะข้าพระเจ้าก็มาจ็บภาพในทางด้านในไปแล้วเนาะบางทัานอาจจะถนำสมในตอนเช้าเศาก็เช่นบรรยากาศอีกแบบนึงอันนี้ก็คือจะเป็นในช่วงสวยออกมาหน่อยนึงแล้วเนาะหกโมง ตอนนี้6โมง4 0ปายนาทีเจ้าสังเกตเห็นนว่าบริเวณแขวนี้เนาะจุดคื่องกลางก็จะแมนเป็นขันบาทาของครูบาอาจารย์ของเพิ่นนั่นเองนั่นแล้วบริเวณรอบนอกก็จะเต็มไปด้วยมนสชนที่เพิ่นเข้ามาสังเกตเห็นไผู้ยิงสำหรับผู้ยิงน้ะงพก็จะแตงกายจีวใส่สินใส่เสื้อใหม่สินไหม เดี๋ยเบียงแผลนั่นเองที่ว,าว่าเขาจะเห็นพลเด่นก็คือจะแมนเป็นสุดสีใช้เสื้อเป็นสีขาวสีครีปเนี่ยไปประมาณนี้ทนะี่เห็นกันชาหลายในปัจจุบันนี้คนนิยมในการแต่งกายนั่นเองนะทุกท่านตอนนี้หันละแมนพิธี่นยังโบหาร,รได้เริ่มเถื่อน,ะน,นเนาะการนำปัญหาของกานระเดินทางเข้ามาภายในายงานอีกประมาณจักเจ็ดโมงตอนเช้าเนาะพิธีพิน่นจะจเริม ในเวลาของเมื่อนี้เนาะมื่อสุดท้ายของงานก็คืองานแมนพันเริมมาตั้งแต่เมื่อวันที่23เนาะปีนี้เิ่นเหตุยู่5วันเนาะหรือว่าจัดจกีจกรรมอยู่ที่5วันเพราะว่าในแตลปีท่านมาคอนจัดก็มีแต่ว่า3วันเนาะคือ14ค่ำ อ่าสิบสามคำสิบสี่คำแล 15, แ้วก็สิบห้าคำด้วยว่าปีนี้เพิ่นจัดจังหวะหาวันเต็มๆเลยเนาะงานตลาดนัดเให้อ่าหลายๆคนจังสี่สะดวกนมม้ำอใดก็สามารถมาได้เด้อในมือวันที่เช้าสามนะนี่ครับพระเจ้าขอทบทวนเหน่อหนึ่งนาะวันที่เช้าสามเมียนมือที่เพิ่นมีการเปิดพธิธีอ่างานตลาดนัดแล้วก็เปิดปีท่องเที่ยวของเราฮะพ่อแล้วเมื่อเช้าสี่แล้วซะอ่าก็บเมน งานกิจกรรมพอไปเนาะงานเปิดตลาดนัดและวันที่เสาหกเมื่อวานนี้เองก็มีพิธีแห่าาษาเพิ่งก็ถือได้ว่ามวลซืนไปเนาะนตอนสวยและกเมื่อนี้ในตอนเ้าวันที่เสาร์เจ็ดเมนพิธีไซบาทหลังจากไซบาทแล้วในช่วงตอนสวยเนาะคนก็จะมีกีฬา,าตีขีละตอนแรงนับตั้งแต่19โมง ก็จะการเวียนเชียนจัดสาวเอด1โมงก็จะมีาการจูดดอกไม้ไฟนาเพื่อเ่าถวายกับพระธาตุหลวงหรือว่าจุกพิธีในปีนี้นอ,องเด้๋ยทุกคนแน่นครับเราจะย่างไปก็ะยะังยากนางหน่อยนึงเนะาะคนหลายหลเลยนะทุกคนนี <c oughs> เยอะมากเลยทุกคน ข้าวยูนนี่เป็นขายที่อย่คนเวลาเขาจะมาเห็นในตอนเช้าเวลาเข้าใส่บาทแล้วนะก็จะนังจากลำบาบางคนบางคนก็จะจะกินข้าวสามาัคคีกันในขึ้นข้าวสามาัคคีกันจกผู้เพียนก็คือหนึ่งคนจะมีการต้มไก่ลาดต้มไก่ลาดข้าวหลามแล้วก็มีอาหารการกินพอไปแบบนี้เข้าไปกินแต่ว่ายูชวนทางด้านนอกนะที่เป็นขาย พระเจ้าก็ได้เพ็งกับว่ายางเลื่อๆนๆไปเนาะนี่เพื่อเป็นเพื่อสี่ได้เลื่อนๆไผตามเพิ่นนี่เลยนะทุกคนเขินไปเต็มไปเลยนอนเดินบริเวณทางด้านนี้หลายๆลายมนะทุกคนกลุ่มกอนมวลชน เรพานสาเลยนเราะบันนาจะไม่ขายตัวไปเนาะที่เขาเจ้ายางหลอมาเห็นไม่ขายนี่ก็คือจะมีต้มไก่ข้าวหลามแล้วก็อาหารการกินออกไปที่สำคัญโอ๊ยขอโทษทุกคน<อ>เห็นแบบมีเข้ามาเอาเข้าเมาเนาะ เขาเมาเขอไ้ไปน้ม่ตังบาตรงใจราดตัวนึ่งแสนห้าเนาะไปเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบ่งต่อขอโทษขออภัยเลยทุกคนเด้อถาว่าเสียงอาจจะบอปันใดบอมวนบอสิเนาะเสียงแหบเนาะอากาศข้าวเจ้ามีอาการเจีบดังก้ำหนึ่งสึกว่าเป็นสี่ เปลี่ยนอีกแล้วเนาะอาการที่เคยเป็นเนี่ยจะพาทุกคนไปเบิ่งอ้อมหอบอว่าเป็นอะไรในตอนนี้น่าจะเข้าทางด้านหนบัได้แล้วแหละเนาะคลิปวิดีโอที่แล้วนี่เาราพาไะเที่กับพาทุกคนเข้าไปชมบัตนภาพบรรยากาศทางด้านในของกรมมณีรียงกันแล้ว<ม>เดี๋ยวทุกคนจุดบริเวณนี่น้งน้ำ น้ำลาวนะคุนมาใส่บาท

ออกมหา,ออมา,ายาคะ,ะ,ะผู้ชายแล้วก็ชายเนาะผู้ผู้ชายมืนก็นหากเข้ามาก็มีเส็นกันหลายคนเขาจะมีการจัดสรรในเรื่องของการย้ายเกี่ยวกับบาทของครูาอาจารย์นี่มันจะให้เป็นแถวเป็นหันไปแลว้วแล้วก็คือจุดบริเวณ้างอ้อมหอบของอเจ้าชญญายยฐหาที่ราดนี่เนาะก,ก็จะเป็นการย้ายขั้ของคนแบบนี้ อ่าแลโตมาแล้วก็มาวันใหญ่แต่ว่าบริเวณขอบนอกทางด้านนี่ก็จะให้มนซนเนาะเขามาจับจองพนทีบางคนนี่ก็มาตั้งแต่สามโมงเช้าสี่โมงเช้าก็มีคนนำศาสตร์มาปลูกทุกคนนี่ก็เกี่ยมศาสตร์มาด้วยตัวของเขาเองเกี่ยมของยกของกินเนาะอาหารการกินกขาดหมดยก็คือจะเมนเป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวต้มนะบางทานก็จะเป็นขนมอื่นๆอย่างเช่นอันนี้เมนเพนเริมพิธีแล้วเนาะลหลายๆถ้าคนบนจะใต้เทียน,นแล้วเนาะ แต่ว่าสารค้าวเจ้าแม่ทันใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จึงมาเก็บภาพบรรยากาศในชุดที่สองให้ทุกท่านได้หับสมกันยืออยู่ในเียนต้องการบริเวณทางด้านหน้าของพระธาตุหลวงอุพระธาตุาคนครับ วาว่าความว่าคนหลายเนไะด้ปะได้ออกไปนอกไปไปทางไหนายเนาะวะเนี้ยไปหน้าคุณก็ได้ไอ่าผู้ใหญ่จะเข้ามาอะไระนี่โมมีบทหนังแลนะ้วเนาะในเวลานี้ <c oughs> บอไปจะได้เพื่อนนะไปนี่เลยจิ 哎，你，啊，这边呢？这边我们这边是。这边是我们的口岸，这边是我们的口岸。这边是我们的。这边是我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 是我是是 จัดสรรไม่ให้ที่ทางขับรถต้องควบคีรพัฒน์รถชาวเรารถมาในคนมียใบนะเข้ามาจอดดีใจนะลูกค้าได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้คนเต็มเต็มเดินเลยตั้งแต่ตอนที่ยางเข้ามาขาเห็นว่าปลาให้เลยตอนนี้จังหวัดไหนขับเจ้ายางมาวันไหนไอตอนเช้าๆที่ขับเจ้ามาหาตั้งแต่ตอนหามง้าก็เห็นได้ว่ามีผู้คนเข้ามาเต็มเต็มเลยนี่ตอนหกโมงเนาะ อันบริเวณนี้ก็เต็มไปแล้วตอนนั้นที่ขับเจ้าหมาแถวนี้ก็กยังบ่าได้เต็มหลายเนาะเพราะว่าจอน,นี่หันมีบนนังแล้วถือว่าเป็นการไซบาตข้างใหญ่นะเป็นการไซบาดท,ที่ค้อมใสกันมานะเป็นการไซบาดท,ที่ว่าโบเคยเห็นที่ใสที่ว่าจะใหญ่ขนาดนี้แล้วจะมีบาดหลายขนาดนี้แล้วกับคนชนที่มาหลายขนาดนี้เนาะทุกท่าน ไกลกว่าที่กว่าที่จะได้พบกันครับ <laughs> เพราะว่าคุบาอาจารย์เนาะไอจอดอย่างี้มาแต่ทุกสารทิศแต่ทุกคนไม่ได้มีแต่อยู่ในหน่อข้อหลวงในจันทร์อย่างเดียวมาตั้งแต่ต่างขวอ,อยก็มีแล้วนักท่องเที่ยวทางภายในของเขานี่เองเนาะบางท่านนี่อนเดินทางมาตั้งแต่ทางภาคใต้นะทั้งลาวใต้จัมปาศักอัตต์ปือเซลวันเซกอ่อนยางเส้มาก็มาหลายเนาะแล้วมาทางภาคเหนือกัมีเพื่อจะมางานนี่งานเดียวเนาะเพื่อจะมาใช้บ้าทบอกอย่างสีเพื่อจะมา บูชาพระธาตุหลวงเอาจัิงีเนาะถือว่าตื่นตันใจเนาะคนตื่นตันใจที่เห็นภาพบรรยากาศเรานี่าเป็นปีนึงเนาะที่เห็นแล้วครับพระเจ้า,าจคุณรู้สึกว่าดีใจเนาะที่ว่าคนลาวเขาเพิ่นกันยังอ่า ปฏิบัติเนาะตามให้ตามของอันดีงามที่เคยปฏิบัติกันมาโดยเฉพาะแล้วการแต่งกายนี่ข้าพเจ้าเห็นแล้วรู้สึกว่าสวยงามเนาะทุ่านมีการแต่งกายกันสวยงามหลายสีสันอะไรองา กับโมีแต่เฉพาะทั้งที่เทาทภายในนะลูกถานมีทั้งซื้อมนอนชีพเพิินมามีขึ้นเราเห็นมีซื้อมนชนทางต่างประเทศเราเพิ่นมาเฮ็ดสารคดีเฮ็ดข่าวอยู่ก็เห็นเนาะมีท่านหนึ่งชีข้าพเจ้าเคยเห็นเพิินอยู่หลวงพ่อบางในตอนนั้นเมื่อวันนี้ตอนที่ยางมาเห็นเพิินอยู่เราเพิ่นมาเก็บภาพในงานนังกาวนี่น้ำเนาจะเป็นการเผยแพร่กันซึ่งออกไปสู สายตาทั้งภายนอกนะมันเป็นที่วาวาการไซบาท,ที่หาชมได้ยากเลยเนาะเป็นการไซบาท,ที่ว่าปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเท่านั้นเองที่ว่าวาจะมีมวลชนหลากหลายขนาดนี้หายบ่หลายทุกคนเบิงนะ่งเนาะเป็นบุญไซใหญ่เลยข้าพเจ้าเด้ยว่าจุอว่าใหญ่ที่สุดใหญ่หลายคนเต็มพอๆกันครับ กลางคืนที่เฮาไมายางเลาะตลาดนั่นเองพอพอกันเลยครับผู้คนที่พันมาในต่อชอาแบบนี้ทั้งผู้ที่มาแล้วก็ผู้ที่แล้วๆไปแล้วมนะีเามานาะ รสเจ้าที่ดังเลยใช่หรือไรต้องไปแล้วที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจเนาะบม่มีแต่เฉพาะผู้หาตังไว้ตังคนเนาะหรือว่าไงใช่นาะมีตั้งแต่รุ่นน้อยๆเนาะเด็กน้อยอยังสิเพิ่นก็พามาพาลูกพาหลานไปมาแล้วก็แต่งกายให้เนาะนุ่งสิน้นหานุ่งสิน้นแต่งกายสุภาพแล้วก็บเบี่ยงแพร่เก้าผมให้เนาะอันนี้ก็คือเป็นการปลูกอ่า สำนึกเนาะคือคิดสำนึกแระกาการให้ได้เห็นหู้แต่ตอนอยังน้นนอยๆเนาะเกี่ยวกับประเด็นี้ของลาวเฮาก็หน้าตาการล,ง,ลงถือการแต่งกายรวมถึงอาการกปฏิบัติตามเหตุคองของเราเฮาเนาะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาอยากพบเห็นาทชศน์วิวซื้อของชลน้ำสัางภาพอ่ะนักท่องเที่ยวต่างๆบางคนก็นมาเก็บภาพข้าพเจ้าปบ่อยวหอทางด้านรูมซัมเนาะ คนหล่าอหลีกจะได้เลาะคืนเ,เก็บคืนทางส่วนทางด้านถึงแบบนี้เมื่อแรงได้ทุกทานาเดี๋ยวจะมาเก็บภาพบรรยากาศในเ,เก็บภาพบรรยากาศในส่วนของเวียนเทียนเนาะราคาจุดดอกไม้ไฟเนะาะทหาร

คอเบึ้งบรรยากาศในส่วนด้านหอบนอกนะทุณผู้ชใสวยงามมากไปี่พัชกคอนว์สหวนมหวา อไอ้เบื่อนอาหารการกินอาหารน้องกันนนี้เป็นข,าข,าข้าวเนะม่าข,ข้าวขวนเนาะอ่าข้าวเม่ามกข้าว <ป>แก้งกองไปบงกเจนนี่แก้งกงไปบกมีเ<ป>ขาชับมีขับปุ้นมีปุ้น มาพับพิษปีไก่ป้าตุกตาไก่ตุ๊กแกตุ๊กตุ๊กักตุ๊กตุก่ค่อยากอ่ะยากเนาะเขาจอยากายขาเขา,า,าะจะออกไปหา,าเนาะออกไปในส่วนตรงนี้ก่อน อ้า่ะอันนี้มันัหน้ากับหัวนหอมๆเลยที่บนกอนก็ได้แ่าพี่ยัเจะท้อนเหรอจะเซแสรหนเลยเดี๋ยวเข้าใจมัวจะเซแบเด้อเขากลับก็เด้อหนึงพกหมันเด้อ เอาสัตว์การที่จะหาเอาของเลนอนดี่ขอนี่มาเบื้องอาหารการกินเนาะหลังจากเบื้องคนลแล้วเราก็ได้เบื้องคนก็นคือว่าเต็มนะคนก็ได้นน,นักอาหารนะอ่ะนี่หนึ่งเผือกหนึ่งมันเขา้าอนะ่าเข้าเข้าเมาเนาะเข้าใหม่ยังสิกว่าเข้าเมาจ้า ดูกันคิดมีเพียบมีหลากหลายอ่าน,นได้ตาตายาว่าคนหลายาปีนี้หลายหหลายหลายหลาย,หลายกว่านี่ช่วงปีที่ผ่านมาเงีง ค้อนขาดยรก็แบบเราองแกะ้องทนตอนนอง่อไก็ส่งเดียวไหมความน่ารัก

มันหวานโอ้อยู่จะเด้อเผือกนี่จะเป็นลูกเผือกนะทุกคนลูกเผือกขับเจ้าจิไปเนาะในบ้านนี้เป็นมายุดธให้ขึนมายุทธยึดอีกยุดอีก nó đây Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn อไปแล้วอ,ออกมาได้แล้วแน่นร้ายอันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่สองนะทุกท่านบรรยากาศในสอนสวยอ่าสวยก็คือในลักษณะน,นี้ก็คือวิดีโออีพีที่หนึ่งเนาะที่ข่าวเจ้าได้ลงไปนั่นก็คือจะแม่เป็นช่วงตอนเจ้าเศร้าเลยนัดแต่เวลาหาหมงเศร้าเนาะที่ข่าวเจ้ามาไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในบริเวณ ของกลุ่มมาเรียนเนาะออกมาหอบนอกในตอนนั้นก็ตาวินบ่ได้ขึ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้กับตวาวินก็นยังบังคุนอยู่นะเห็นแต่พอมันแจ้งสว่างนะั่นเองแต่ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่หนีมลสน่อนขางวายจาร้ายที่เขามาภายในงานนี้เดินแถวนี้นถือว่าเต็มไปเลยเนาะนับตแต่ทางด้านหลังก็เต็มทางด้านหน้าบริเวณนี้กะเต็มเนาะที่ว่าเวลากับกชอีจจวาเนาะ ทุกท่านผู้ที่อ่าเพิ่นหากัะมากับมีผู้ที่สา,าบัตแล้วกมี ไปเบื่ออาหารการกินออ่าอยู่นอกเนาะทางเข้ามาพูดนนคิดว่าเดินใหญ่ๆแบบมีซิบโบลเต็มเนาะ <c oughs> เต็มเสยเนาะเต็มจนราะว่าผูดทีม้าตามหลังก็จับแบบว่าบบมีฮอดบอนทีซสนังนั่นเองุ <c oughs> ใส่บาดใหญ่เป็นขันใส่บาดท,ที่ว่าใหญ่แล้วก็มุ่นฉละหาย บาทนี่เ้าพันเนาะหมอว่าหมื่นละหมื่นกว่าบาทเนาะ นาทีแถวนี้เต็มเนาทีทานี้อันนี้บอกแลวพออาจจะด้ต่อออกมาในบริเวณทางเดินที่ก็เต็มเส้นกันไปเบิ้งในทางด้านนอกน้ำกันนะทุกท,าท,าท่านทำที่ถ่านวันนี้นะคนจะบรให้มีการเอาซาดเอาอย่างมาปูนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วแต่ต้องในปลูกเพราะว่ามลสนม้าหลายในตอนนี้หลายลีลนนาาลดถนนทางเราวารถทางด้านนอกนี่ ผมเชื่อเดี๋ยวรถติดเนาะคานว่าสิพาทุกคนไปทางด้านหลังคนออกไปบ่ฮอดคนแน่นเนาะเลยยางไปบ่ได้เลยกลับมาซะโัก หลายกว่าทุกปีข้าพเจ้าว่าเสื้อว่าหลายกว่าทุกปีนี้หลายเพราะเพะกันกับคนทีเพิ่นไมา้ยางบุญในตอนแรงนั่นแหละมื้อนี้เ,เป็นมื้อสุดท้ายอีกเนาะแห่งหลายเด <Hey. S 1> ทางเข้าผ่าน hey. มวลอาหารมวลชนเ้านนนนที่พ่นยางเข้ามากันยงังยางเข่ามากันอยู่ถือว่ายังหลอยู่นตอนนี้อาหารการกินต้มไก่ข้าวลามอ,าอันนี้จะเป็นตับแจวเนาะแกงน้องไม้สิแกงเครื่องในอบเครื่องในไก่ลาดหอมหอม ลาดาแท้ขันา,ามาหลอเบิงอาหารการกินบนนิโทนปิดท้ายด้วยอาหารการกินกำลังต้องเดินด้วยทอ่อ น,นี้จะเป็นใส่อัวอนนี้ปีงไกท่ทาปลาแดกนี่ต้มสังไนอนนี้นะครับสพสุกหักแกงหอมแกนลาเตร์เเนอกมเรละค่สอง ได้สอวอันรถทุกสามทีได้ว่าเอาสาหัดกไไัได้ไยาไม่ีเลยอาเนเเอาเหนียว ข้าวเหนียวันฮอนเะนาะเข้ากําหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวขาวอะไรนี่เนาะกินกับต้มไก่กินกับตับมะฮงแกงเนาอไม้แจ่วเนาะกินน้ำกันเจ้ามีหน่อยคอยไม่หน่อยมาโฮมกันเนาะกินน้ำกันแซนะ่บเนาะทุกคนแล้วก็เป็นอันหนึ่งที่เขาหาเห็นพบเห็นได้แตในช่วงนี้เขานั้นเนาะในงานนี้เขานั้นแหละ มืออื่นกรบโมีแล้วเนาะลงไปบนแล้วเนาะแถวนี้าเามานี่นี่มอนซ้นกันยัง่ล่างไหลายางเข้ามาอยู่ผู้เข่าผู้ออกมาในเวลานี่อันนี้ก็คือจะมาตั้งใจทำสีแยกไฟแดงท่าเดือทนะา อันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศนะทุกท่านอ่าในมือ้อที่ซาเชต์เนะาะก็คือตุ่มก,กันกับมือวันจันทร์ขึ้นสิบห้าคำเดือนสิบสอง ที่ไซบาศ์ถวายสังการานในงานบุญราชการพระราชวงวินจานประจําปี2 0 2 3ในปีนี้เนาะเดียว่าเป็นภาพบรรยากาศที่มีมวลชนหลากหลายความเพียงกันที่จะมาไซบาศในครั้งนี้และในคลิปอยู่นี่ขอเข,อข้าใจบรรดาทานทุกท่านเข้ามาชุมรยการติดตามขอเขอ้าใจผู้กำลังใจเนาะในครั้งนี้เอาไห้พ่อกันในตอนสวยเนาะ,ะบรรยากาศของกีฬาตีคีตืมสำหรับ บรรยากาศตอนเศร้าของกาานไ้บาตในครั้งนี้ก็ขออนุญาตจูเพียงเท่านี้นะทุกท่านแต่ว่ายังมีหลายส่วนหลายจุดเนาะที่ข้าพเจชาอบ่าได้าปเก็บภาพบรรยากาศแล้วครับเได้มานำเสนอให้อาจูทานได้รับส่นของกันแต่ว่านี่ก็สำน,นีเนาะแต่ว่าเบิง่งวาหุคน